ไปเติมแก๊สเลยก่อไฟต้มเอา
บ้านกับแก๊สหมดคือกัน
ใส่ถ่านเลยนี่โอ้ยว่าจะไปเอาถ่านไม่ได้ลืมละ ไปเอาถ่าน
ตอนนี้ยังไม่ทันได้ล้างน้ำตอนที่แกงก็ไปล้างน้ำที่ดีแล้วก็แกง ว่าดีเว้ย มันโดนฝนนาน ว่าดีมีฟันฟันดีเนาะเกี่ยวกบกบกบแล้วก็คายทิ้ง
ออกมาลุม ไอ้ชวนเอาช้อนขูดเอา
มันถึงง่ายเนาะแบบนั้นเนาะ
แต่ว่าเองไม่ชอบกิน
แบบนี้สำหรับคนมีฟันว่ะ
ดูดเลย
อืม
ปืดปืด
สำหรับคน
แกงใส่แคบหมูอาหารวันนี้แกงที่แกงที่ไรก็อร่อย ชอบกินไง
มันก็ชอบ
แกงที่ไรอร่อยอร่อยดี อืม
แม่มันอยู่
อ่ะ
แกปอก
ถ่ายแล้วมันก็นิ่ม มันก็เหมือนไอ้
เอาไปล้างน้ำแล้วก็ค่อยแกง
อะไร อันนี้เองเก็บมาลุมแกง แกงใส่ไอดิ
มะรุม
มาลุมอ่ะ
ใส่ปลาทูทะเล
ปลาทูก็แคบหมู ต้มจิ้มพริกเอา
มันเซาะจังนั้นนะหั่นปุปุเลย
ก่อไฟแก๊สกับมด ยังไม่ได้
อุ้ยเซาะคันเด้อเนาะ นี่ใส่ไอ
ใส่แคบหมูใส่ปลาท
ใส่เก็บหูมูก็ได้ใส่เก็บหมูก็ได้
ใส่ปลาทูเค็ม
ฮักปุปุ แกงแบบนี้ก็ได้เด้แกงส้ม
ใช่
แกงส้มดอกแกโอ้ยแกงส้มมาลุง
แต่ละคน ตัดสูตรไม่ชอบกิน <laughs> ที่ว่าไม่กล้า นี่อันไหนจะมันก็
แต่เนี่ยไอ้เก็บมาไม่กินเว้ย มันเลยเจาะ
มาว่างแกงอะไรแกงเอง
งานหวังทำไมล่ะ
ใส่ ออกมาลุม
นี่ใส่ไอ
ใส่แคบหมูใส่ปลาท
ใส่เก็บหูมูก็ได้ใส่เก็บหมูก็ได้
ใส่ปลาทูเค็ม ก็เอ้ย เดี๋ยวมันก็นิ่ม มันก็เหมือนไอ้
เอาไปล้างน้ำแล้วก็ค่อยแกง
อะไร
อันนี้ธรรมดานี่แหละ อร่อย
แม่กินไหมแกงมะลุมโอ้วันนี้ฉันต้มมาดัก ต้มจิ้มเดี๋ยวติแบ่งมาให้จังนิด
ว่าดีเว้ย มันโดนฝนนาน ว่าดี
ต้มจิ้มพริกเอา
มันเซาะจังนั้นนะหั่นปุปุเลย
ก่อไฟแก๊สกับมด ยังไม่ได้
มาลุมมารุมมารุม แกงบ้านๆเองนี่อร่อย โอ้ย พัดลมเป่าผมก็เซิงอย่างนี้
อีจะอธิบายไงนะ เนี่ยมันสุกแล้วมันก็เป็นเดี๋ยวเองเอาช้อนขูดกินแต่ข้างในมันเปลือกมันแข็งแข็งไม่ต้องไปเคี่ยวแบบนี้ใคร
บางคนก็
อันนี้เองเก็บมาลุมแกง แกงใส่ไอดิ
มาลุม
มาลุมไอ
ใส่ปลาทูทะเล
ปลาทูก็แคบหมู
แกงใส่ปลาทูไปอร่อย
เนาะอันนี้ทำแบบนี้แล้วข้าวหลังจะแกง
แกงแบบบานๆเองนี่แหละ ใส่ใส่เขาเขาเบื่อเนาะเขาเรียกอันเองธรรมดานี่แหละ อร่อย
แม่กินไหมแกงมะลุมโอ้วันนี้ฉันต้มมาดัก ต้มจิ้มเดี๋ยวติแบ่งมาให้จังนิด
ถั่ว
กินแล้วนี้กินแล้วเม็ดมันก็
ฮักเลยใช่ไหม
หักแบบนี้เลยเอาไปต้ม
ต้มเลย
ต้มจิ้มเอาฉันว่าจะต้มจิ้ม
นี่ใส่ไอ
ใส่แคบหมูใส่ปลาท
ใส่เก็บหูมูก็ได้ใส่เก็บหมูอร่อย
ใส่ปลาทูเค็ม
ว่าดีเว้ย มันโดนฝนนาน
อืม
ว่าดี แกงใส่ปลาทูไปอร่อย
เนาะอันนี้ทำแบบนี้แล้วข้าวหลังจะแกง
แกงแบบบานๆเองนี่แหละ ใส่ใส่เขาเขาเบื่อเนาะเขาเรียกมีฟันฟันดีเนาะเคี่ยวกรุบกรุบกรุบแล้วก็คายทิ้ง ว่าดีเว้ย มันโดนฝนนาน
อืม
ว่าดี
อันนี้เองเก็บมาลุมแกง แกงใส่ไอดิ
มาลุม
มาลุมไอ
ใส่ปลาทูทะเล
ปลาทูก็แคบหมู ปอกมาลุม
ฮักปุปุ แกงแบบนี้ก็ได้เด็กแกงส้ม
ใช่
แกงส้มดอกแกโอ้ยแกงส้มมาลุม
แต่คน ปะเสือไม่ชอบกิน <laughs> แค่ว่าไม่กล้า ต้มจิ้มพริกเอา
มันเซาะจังนั้นนะหั่นปุปุเลย
ก่อไฟแก๊สกับมด ยังไม่ได้เพราะว่าแกงเบื่อแล้วต้มจิ้มก็อร่อย
ไม่ว่าที่แกง
ไม่แกงแล้ว <laughs> เปลี่ยนใจ
โอ้ยเนาะ
<laughs> เปลี่ยนใจแล้วกินบ่อยแล้วแต่ว่าแกงกัน
หอมเว้ย นี่ใส่ไอ
ใส่แคบหมูใส่ปลาท
ใส่เก็บหูมูก็ได้ใส่เก็บหมูอร่อย
ใส่ปลาทูเค็ม ฉันชอบกินแบบ
น่ะยังเซาะเลยเนาะ
ฉันฉันชอบกินแบบนี้ไงเวลามันสุกแล้วนี่เองก็
มันใหญ่อย่างเร็วไงเก็บมาวางนี่เอง เก็บมาวางไวๆนี่นะ
นี่อันไหนจะมันก็
แต่เนี่ยไอ้เก็บมาไม่กินไป มันเลยเซาะ
เมื่อวานแกงอะไรแกงไอ้
งานหวังทำไม
แกงใส่ก่อนเอ้ย
นี่ใส่ไอ
ใส่แคบหมูใส่ปลาท
ใส่เก็บหูมูก็ได้ใส่เก็บหมูอร่อย
ใส่ปลาทูเค็ม แกงใส่แคบหมูอาหารวันนี้แกงที่แกงที่ไรก็อร่อย ชอบกินไง
มันก็ชอบ
แกงที่ไรอร่อยอร่อยดี กินจะอธิบายไงวะ เนี่ยมันสุกแล้วมันก็เป็นเดี๋ยวเองเอาช้อนขูดกินแต่ข้างในมันเปลือกมันแข็งๆไม่ต้องไปเคี่ยวแบบนี้
บัวบางคนเขา
กินจะอธิบายไงวะ เนี่ยมันสุกแล้วมันก็เป็นเดี๋ยวเองเอาช้อนขูดกินแต่ข้างในมันเปลือกมันแข็งๆไม่ต้องไปเคี่ยวแบบนี้
บัวบางคนเขาลุมมัน
อร่อยดีแกงแกงมะรุม
มันลุมมันอันนั้นมันลุมมัน ขับถ่ายดีดิ
อืม
มันมันทำให้ท้องเองเนี่ย อ่าสบายเขาเบื่อเนาะ
เออ
ให้มันเหนียวเหนียวนิดนึง ใส่ปลาทูเก่งแบบมันบ้าทั่ว
กินแล้วนี่กินแล้วเม็ดมันก็
ฮักเลยใช่ไหม
หักแบบนี้เลยเอาไปต้ม
ต้มเลย
ต้มจิ้มเอาฉันว่าจะต้มจิ้ม
ฮักถูก แกงแบบนี้ก็ได้ดิแกงส้ม
ใช่
แกงส้มดอกแกโอ้ยแกงส้มมัน
แต่คน ประเสริฐไม่ชอบกิน แค่ว่าไม่กล้า
แกงใส่ปลาทูไปอร่อย
เนาะอันนี้ทำแบบนี้แล้วข้าวหลังจะแกง
แกงแบบบานๆเองนี่แหละ
อืม
ใส่ใส่เขาเขาเบื่อเนาะเขาเรียก หอมไป
ไม่มันมีเองไม่ต้องเคี่ยวมันมันจะมีแบบมันก็นั่นคือกัน เองก็รูดเอาปากนะเอาช้อนขูดเอาก็ได้มันสุกแล้วเคยจะไปเคี่ยวทั้งเปลือกเนาะมันจะชนเอาช้อนขูดเอา แต่ว่าเองไม่ชอบกิน
มันถึงง่ายเนาะแบบนั้นเนาะ แบบนี้สำหรับคนมีฟันว่ะ
รูดเลย
อืม
ปืดปืด
สำหรับคนหันเองธรรมดานี่แหละ อร่อย
แม่กินไหมแกงมะรุมโอ้วันนี้ฉันต้มบ่ดัก ต้มกิมแล้วติแบ่งมาให้นิด อืม
แม่มาลุง
อ่ะ
แกปอกหันเองธรรมดานี่แหละ
ถ่ายเลย
อร่อย
แม่กินไหมแกงมะรุมโอ้วันนี้ฉันต้มบ่ดัก ต้มกิมแล้วติแบ่งมาให้นิด
มีฟันฟันดีเนาะเคี่ยวกรุบกรุบกรุบแล้วก็คายทิ้ง นี่ใส่ไอ
ใส่แคบหมูใส่ปลาท
ใส่เก็บหูมูก็ได้ใส่เก็บหมูอร่อย
ใส่ปลาทูเค็ม
ไอ้ถั่ว
กินแล้วนี้กินแล้วเม็ดมันก็
ฮักเลยใช่ไหม
หักแบบนี้เลยเอาไปต้ม
ต้มเลย
ต้มจิ้มเอาฉันว่าจะต้มกินไหมมันมีเองไม่ต้องเคี้ยวมันมันจะมีแบบมันก็นั่นคือกัน เองก็รูดเอาปากนะเอาช้อนขูดเอาก็ได้มันสุกแล้วเพียงจะไปเคี่ยวทั้งเปลือกเนาะมัน
มาลุมก่อนกันเปื่อนดิ มาลุมมารุมมารุม แกงบ้านๆเองนี่อร่อย
อีกจะอธิบายไงวะ เนี่ยมันสุกแล้วมันก็เป็นเดี๋ยวเองเอาช้อนขูดกินแต่ข้างในมันเปลือกมันแข็งๆไม่ต้องไปเคี่ยวแบบนี้ใคร
บ่บางคนเขาลุมก่อนกันเปื่อนดิ
ต้องไปเอาถ่านมาไว้ก่อนเลย ถ่านมด
ทานแกทำไม่มากินเนาะเพื่อน
อืม เดี๋ยวลูกไปเอาถ่านมาไว้อีกนิด
มาลุมก่อนกันเปื่อนดิ